ความจริงของลูกแมวที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ โดยแมวเด็กหรือว่าลูกแมวที่เราจะกำลังคุยในคลิปนี้คือเป็นอายุตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึงกระทั่ง 1 ปีต่ำลงมานะครับ เนื่องจากว่าแมวโตเนี่ยเราจะนับจากแมว 1 ปีขึ้นไปนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยว่าความจริงของแมวเด็กมีอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้แล้วกันนะ ต้องช่วยอึและฉี่ครับ โดยการเลียที่อวัยวะเพศ คือเป็นการกระตุ้นเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้อึหรือฉี่ได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าโดยตามปกติแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของแม่แมวนั่นเองครับ ที่แม่แมวจะต้องคอยไปเลียนะ เพราะว่าแมวไอตอนเกิดมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังอึหรือฉี่ไม่เป็น มันเลยต้องมีการกระตุ้นครับ แค่นั้นเลย แต่ว่าถ้าอยู่ในมือหมอหมอก็จะไปแต่ที่อวัยวะเพศเช่นเดียวกันนะครับ แต่คงไม่ได้เลียเหมือนแม่มันนะ ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิในร่างกายได้ครับ จนกว่าจะครบประมาณสัก 5 สัปดาห์โดยเฉลี่ย ดังนั้นเนี่ยจะ ลูกแมวเนี่ยตามปกติจะอยู่ใกล้ๆแม่แมวตลอดเวลาครับ เพราะว่าต้องการความอบอุ่นจากแม่ของมันนั่นเองนะครับผม นมจากแม่สามารถสร้างแอนติบอดีได้นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำนมมันมีน้ำนมเหลืองนะครับ ที่มันอยู่ในของแม่นั่นแหละ มันจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเด็กๆ แล้วก็ ลูกแมวเนี่ยมันจะได้ไม่ติดเชื้อนะครับ หรือว่าไอเชื้อโรคพวกนี้มันก็จะสามารถสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเพื่อป้องกันได้นั่นเองนะครับผม เด็กเกิดมาใหม่ตามปกติเลยนะ จะหูหนวกและตาบอดครับ เนื่องจากว่าแมวเกิดมาใหม่จะยังไม่ได้ลืมตาเนาะ โดยจะต้องใช้เวลาโดยประมาณนะครับ 7-15 วันแล้วแต่ตัว โดยเฉลี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวน้องพอเริ่มลืมตาได้ส่วนหูเนี่ยก็จะได้ยินขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนแรกอาจจะยังไม่ได้รู้อะไรเลย แมวเกิดมาส่วนใหญ่ตาสีฟ้าทั้งหมดเลยครับ หลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยไม่นะ เพราะว่าแมวที่เราเลี้ยงเนี่ยตาสีเขียว อันนั้นมันโตแล้วครับ แต่ตอนแบบที่มันเพิ่งเกิดเลยอะ ปกติแล้วอะสีฟ้าหมดเลยครับ แต่ตามันจะค่อยเปลี่ยนสีอีกทีนึงหลังจากเริ่มโตนั่นเองนะครับผม เลยให้เข้าใจว่าปกติแมวเกิดมาตาสีฟ้าครับ ยกเว้นบางตัวหรือบางพันธุ์ที่มีตาสีฟ้าอยู่แล้ว แค่นั้นเองก็จะเป็นฟ้าแบบนั้น แต่อาจจะไม่ใช่ฟ้าตอนแรกเกิดนะ มันจะคนละสีฟ้านั่นเองนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในโทนเดียวกัน ลูกแมวมักกระตุ้นให้แม่แมวให้น้ำนมครับ เนื่องจากหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วมันจะไปกระตุ้นได้ยังไงนะครับ โดยการที่มันเอามือนวดนั่นแหละครับ การนวดอ่ะมันเป็นการนวดนมเว้ย พอนวดนมเสร็จปั๊บเนี่ยน้ำนมแม่มันอาจจะไหลออกมา แล้วก็เป็นการกระตุ้นนะ ซึ่งเด็กๆจะทำเป็น แต่ว่าพฤติกรรมอันเนี้ย มันดันติดมาตอนโตด้วยกับบางตัว หากมันชอบอะไรมันก็จะนวดเป็นลักษณะเดียวกันเลย เป๊ะเลย ลูกแมวจำเป็นที่จะต้องกินประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ คือเว้นนะฮะ 2-3 ชั่วโมงกิน 2-3 ชั่วโมงกินนะครับ ซึ่งจากที่ฟังถ้าคนเลี้ยงเองคือเหนื่อยแน่ๆครับ ดังนั้นดีที่สุดเลยคือต้องให้แม่แมวเลี้ยงเนาะ แต่ในกรณีที่แม่มันอาจจะไม่เลี้ยงหรืออาจจะไม่มีนมประมาณนั้นอ่ะ ถ้าเราจะต้องเลี้ยงเองก็คือต้องเลี้ยงเองนะครับ แต่นมแมวเราจะให้แค่ตอนเด็กเท่านั้นนะ พอแมวโตหรือเริ่มกินเองได้เราจะไม่ให้เองนะครับ แมวเด็กอายุ 4 เดือนขึ้นไป เริ่มมีเมนแล้วในบางตัวและสามารถตั้งครรภ์ได้นั่นเองครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าฮะเดี๋ยว 4 เดือนตั้งครรภ์ได้แล้วใช่ครับ บางตัวมันมีเมนก่อนแบบไวเลยอะ4 เดือนก็มีแล้วบางตัว 6 เดือน บางตัว 8 7 8 9 ประมาณนี้แต่ยังไงก็เป็นไปได้ที่มันจะมีเนาะทำไมถึงต้องบอกเพราะว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าสำหรับบางคนที่วางแผนทำหมันนะครับอาจจะแบบ5 เดือนไปทำเลยไหม6 เดือนไปทำเลยไหมหรือถ้าเอากันมากกว่านั้นคือยังไม่ต้องรีบทำก็ได้แต่ว่าเลี้ยงแยกกับตัวผู้ไปก่อนเพราะเผื่อมันไปทับเป็นประมาณนั้นนะแต่ว่าในส่วนของตัวผู้เนี่ยปกติแล้วอ่ะมันก็ต้องโตพอสมควร 7-8 เดือนขึ้นไปเพราะว่าต่ำกว่านั้นเนี่ยตามปกติแล้วแมวจะยังไม่มีอารมณ์ปกตินะแมวยังไม่มีครับเพราะว่ามันยังไม่โตมากพอยกเว้นว่าคุณเอาไปเลี้ยงกับแมวโตที่เป็นเพศผู้อันนั้นอาจจะไม่รอดครับแมวเด็กอาจตายเพราะหมัดได้ครับ เห็บหรือหมัดเนี่ยทำหน้าที่ในการดูดเลือดเนาะแต่ว่าทีเนี้ยพอแมวโตอ่ะเนื่องจากพอมันโตไงมันเลยมีเลือดไหลเวียนในร่างกายเยอะ เรียกง่ายๆว่ามีเลือดสำรองอ่ะก็เหมือนคนเรานี่แหละโดนยุงกัดยังไงเราก็ยังมีเลือด คล้ายๆกันครับแมวเด็กยังไม่มีเลือดสำรองครับดังนั้นอาจจะตายได้เพราะหมัดครับเพราะว่าหมัดอ่ะมันจะดูดเลือดน้องไปเรื่อยๆเลย ดังนั้นน่ะดูสถานที่เลี้ยงให้ดีด้วยแล้วกันนะพยายามฆ่าเชื้ออย่าให้มี พวกหมัดพวกเห็บพวกนี้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อน้องได้นั่นเองเนาะก็ทั้งหมดผมได้รวบรวมมาให้แล้วนะว่าสำหรับ แมวเด็กว่าเราอาจจะต้องรู้อะไรบ้างนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ